สงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้มีเพียงเสียงปืนและการสูญเสียชีวิตเท่านั้นที่ทิ้งร่องรอยไว้บนแผ่นดินไทย แต่ยังมีเรื่องราวที่ถูกปิดบัง เรื่องราวที่ไม่ค่อยมีใครอยากพูดถึง นางบำเรอทหารญี่ปุ่น หญิงสาวที่ต้องแลกเกียรติยศและชีวิต เพียงเพื่อความอยู่รอดท่ามกลางไฟสงคราม บนผืนแผ่นดินไทย มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่ถูกบีบบังคับ ถูกกวาดต้อน หรือแม้แต่ยินยอมเพราะจำใจ กลายเป็นเครื่องมือปลอบประโลมใจทหารญี่ปุ่น เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ถูกเขียนไว้ในตำราเรียน แต่ซ่อนอยู่ในความทรงจำของคนรุ่นเก่า วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสัมผัสอีกด้านที่เจ็บปวด และอื้อฉาวของสงครามโลกครั้งที่สองในประเทศไทย เรื่องราวของนางบำเรอทหารญี่ปุ่น ที่หลายคนไม่เคยรู้ เรื่องราวของนางบำเรอที่ถูกใช้ปรนเปรอตัณหาของทหารญี่ปุ่น หรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่าผู้หญิงปลอบขวัญ หรือ comfort woman นั้น เป็นเรื่องที่คนตามข่าวต่างประเทศเป็นประจำน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะสตรีที่ส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิต จะออกมาทำกิจกรรมเรียกร้องให้ญี่ปุ่นชดเชยความเสียหายทั้งกายและใจให้กับพวกเธอกันทุกปี แต่รายงานส่วนใหญ่จะมาทางฝั่งเกาหลีบ้าง จีนบ้าง ไต้หวันบ้าง ฟิลิปปินส์บ้าง แต่ไม่มีเรื่องราวจากฝั่งไทยให้เห็นเลย ส่วนหนึ่งก็อาจเป็นเพราะบ้านเราเป็นพันธมิตรของญี่ปุ่น กองทัพญี่ปุ่นสมัยนั้น จึงอาจไม่ทำรุ่มร่ามใช้กำลังข่มเหง ล่อลวงหญิงสาวชาวบ้านเหมือนที่ทำในดินแดนที่พวกเขาไปบุกรุกรานได้ อย่างโจ่งแจ้ง แต่จากการค้นคว้าของคุณโสภิดาวีรกุลเทวัญ พบว่าในเมืองไทยก็มีสถานบริการทางเพศจำเพาะสำหรับบรรดาทหารญี่ปุ่นเหมือนกัน บรรดาหญิงบริการเหล่านี้จำนวนหนึ่งถูกส่งมาจากต่างประเทศ โดยจะพักอยู่รวมกันในบ้านหลังหนึ่งกลางอำเภอเมืองกาญจนบุรี มีผู้หญิงอยู่ราว สิบถึงยี่สิบ คน ผู้หญิงพวกนี้พูดไทยไม่ได้ ที่ผมเห็นเป็นคนญี่ปุ่น มีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามฆ่าตัวตาย โดดลงมาจากชั้นบนแต่ก็ไม่ตาย ที่นี่ให้แต่คนญี่ปุ่นเท่านั้น คนไทยเข้าไม่ได้ ญี่ปุ่นระวังเรื่องซิฟิลิสมาก เขามีหมอมาควบคุมมาตรวจอะไรเรื่อย เพราะกลัวทำให้เจ็บป่วย อดีตครูประชาบาลรายหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีกล่าว ด้านคุณนิทัศน์ถนอมทรัพย์ อดีตนายกเทศมนตรีและคนที่อยู่ในพื้นที่ในขณะเกิดเหตุอีกรายเล่าว่า ผู้หญิงเหล่านี้มีทั้งเกาหลี ไต้หวันและญี่ปุ่น โดยเมื่อทหารเข้ามาตั้งมั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งผู้หญิงตามมา โดยต้องเดินกันมาจากบ้านปลง ส่วนบรรดาหญิงไทยที่เข้ามามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับทหารญี่ปุ่นก็มีอยู่เหมือนกัน ซึ่งมีทั้งแบบตามครรลองจารีต สู่ขอกันเป็นเรื่องเป็นราว และความสัมพันธ์แบบลับๆ รวมทั้งการค้าประเวณีด้วย โดยคุณนิทัศน์เล่าว่า เมื่อประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้มีชาวญี่ปุ่น สองถึงสาม คนเข้ามาเปิดร้านขายผ้าอยู่ที่ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยชาวญี่ปุ่นได้จ้างผู้หญิงไทย สองถึงสาม คน มาเป็นพนักงานขายอยู่ในร้านขายผ้าแห่งนี้ ภายหลังผู้หญิงไทยเหล่านี้ก็ตกเป็นภรรยาชาวญี่ปุ่นทั้งหมด ขณะที่พ่อค้าที่เคยค้าขายกับทหารญี่ปุ่นรายหนึ่งอ้างว่าข้าราชการบางรายถึงกับทำตัวเป็นแมงดาเสียเอง ด้วยการส่งภรรยาตัวเองไปเป็นนางบำเรอให้กับทหารญี่ปุ่น เป็นผู้หญิงชาวบ้านนี่แหละ ไม่ได้บังคับ ญี่ปุ่นก็ให้เงินผัวผู้หญิง เป็นข้าราชการ เมียเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เงินเดือนข้าราชการพอกินเมื่อไหร่สมัยนั้น พอทหารญี่ปุ่นกลับ เขาก็ไม่ได้เอาผู้หญิงไทยกลับด้วย และกลุ่มผู้หญิงไทยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบำบัดตัณหาของทหารญี่ปุ่นโดยตรง ก็คือบรรดาหญิงสาวที่ทำการค้าประเวณีอยู่แล้ว โดยผู้หญิงไทยกลุ่มนี้จะถูกกะเกณฑ์ให้เข้ามารับใช้กลุ่มพลทหารเป็นส่วนใหญ่ ส่วนผู้หญิงตะวันออกไกลที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ จะเอาไว้รับบริการสำหรับนายทหารระดับสูง เขามีล่ามนะ ในกรุงเทพเขาก็ไปสะพานฐานเกณฑ์มาเลย เอาไหมเงินเดือนเท่านั้น รายได้พิเศษก็ว่าไป เขาเรียกว่าจ้างเกณฑ์ คือบังคับให้มา แล้วก็จ่ายค่าตอบแทนให้ด้วย ผู้หญิงก็จะหมุนเวียนกันไป มีคนคอยจัดการดูแล ซ่องญี่ปุ่นไม่เกี่ยวเลยยุ่งไม่ได้ ตำรวจก็ไม่ได้จับกุมหรือควบคุมอะไร คุณนิทัศน์กล่าว คุณโสภิดาบอกว่ากองทัพญี่ปุ่นมีการควบคุมทหารแบบปากว่าตาขยิบ คือไม่อนุญาตให้นำผู้หญิงไทยเข้าไปในค่าย แต่ถ้าทหารจะออกไปมีอะไรกับผู้หญิงไทยนอกค่ายได้ไม่มีปัญหา ทำให้กิจการค้าประเวณีในกาญจนบุรีมีหลายรูปแบบ รวมถึงการพายเรือเร่ขายผู้หญิงด้วย เอาผู้หญิงใส่เรือไป แล้วก็ตกลง ญี่ปุ่นก็อยู่ท้ายน้ำ เสร็จแล้วก็ยกนิ้ว ยี่สิบ บาท มันบอกว่าไม่มีตังค์ เอาปากกาได้ไหม เราบอกว่าได้ แล้วก็ขึ้นหาด ไปปูเสื่อให้ที่โคนตะไคร้บังหน้า มันก็ล่อกันในหาดนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ม้วนเสื่อลงเรือพายเร่ไป ชายชราที่เคยเป็นฝีพายเร่ขายผู้หญิงกล่าว จากที่เล่ามาจะเห็นได้ว่า ผู้หญิงไทยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับทหารญี่ปุ่นมักจะเกิดขึ้นโดยสมัครใจ แต่คุณโสภิดาก็ให้มุมมองหนึ่งที่น่าสนใจว่า คนไทยอาจจะมองโสเภณีเป็นคนนอก จึงไม่ให้ความสนใจกับคนกลุ่มนี้สักเท่าไหร่นัก แต่จริงๆแล้วที่พวกเธอเข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะโดนถูกล่อลวง หรือหากสมัครใจมาก็อาจได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมด้วยก็เป็นได้ เพียงแต่ไม่มีการศึกษาเรื่องนี้สักเท่าใดนัก คุณโสภิดากล่าวว่า ในงานศึกษาชิ้นนี้ไม่สามารถสืบค้นในรายละเอียดของชีวิตผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับทหารญี่ปุ่นได้ แต่ข้อมูลจากคำบอกเล่าของผู้อยู่ในสงครามทำให้เห็นว่า ผู้หญิงเหล่านี้ถูกจัดหามาในฐานะวัตถุทางเพศ ซึ่งมีหน้าที่บำบัดความต้องการของทหารญี่ปุ่นโดยตรง และจำนวนผู้หญิงเหล่านี้ยังมีน้อยกว่าผู้ใช้บริการหลายสิบเท่าตัวด้วย ซึ่งทำให้เห็นได้ชัดเจนว่า ผู้หญิงจะต้องรองรับความต้องการทางเพศของทหารเหล่านั้นเป็นจำนวนมาก เรื่องราวของนางบำเรอทหารญี่ปุ่น คือบาดแผลเงียบที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ไทย เธอคือผู้หญิงที่ไม่มีชื่อในหนังสือเรียน ไม่มีรูปถ่ายอยู่ในพิพิธภัณฑ์ แต่มีตัวตนจริงและแบกรับชะตากรรมอันโหดร้ายจากสงคราม คำถามก็คือ ถ้าสงครามไม่เกิดขึ้น พวกเธอจะมีชีวิตอย่างไร และที่สำคัญ เราควรจดจำเรื่องเหล่านี้ไว้เพื่อโทษใคร หรือเพื่อเตือนใจมนุษย์ไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอรับฟังอีกหลายเรื่องราวที่ถูกปิดบังจากหน้าประวัติศาสตร์ เพราะบางทีเรื่องที่ไม่ถูกเล่าอาจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็เป็นได้